ดีครับดีครับโอ้โหแต่เช้าเลยครับยังไม่เปิดร้านเดี๋ยวเตรียมจัดส่งให้ลูกค้ารอบเช้านะขอบคุณมากวันนี้เป็นอุดหนุนรุ่น R32-2 นะครับรุ่นนี้สุดยอดนะฮะโอ้โหในตำนานมานานแล้วครับเป็น Kimber นะครับนานในกล่องก็จะมีคู่มือให้นะครับผม ก็ใช้การใช้งานเนาะแนะนำหรือว่าความปลอดภัยอันนี้ก็เอาไว้ขันตรงนี้นะฮะส่วนใหญ่ที่ไม่รู้กันนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้นะอันนี้ก็จุกเนาะปิดฝาในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับมีกันชื้นเนาะของ ARMY นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นพร้อมเล่นนะครับก็มีแก๊สหนึ่งกระป๋องนะฮะแถมให้แล้วก็ลูกวี500นัดลูกแก้ว100ลูกเหล็ก100นะครับแล้วก็10แผ่นแล้วก็นี่ด้วยนะครับซิลิโคนครับโอเคนะครับโอ้โหสวยงามนะนี่เป็นรุ่นแต่งฮะแม็กจะยาวมานะครับผม สวยงามมากนะฮะถ้าไม่แต่งก็จะสั้นอย่างเงี้ยฮะ นะครับผมสวยงามนี่ก็มีที่ลำกล้องด้วยนะครับที่ต่อพวกเก็บเสียงได้นะครับผมนี่ก็แถมไปเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเติมแก๊สแล้วกันฮะอันนี้ก็ยังไม่ได้จัดของเลยฮะ คือแก๊สใหม่ๆแก๊สใช้ที่ทดสอบเท่านั้นนะครับแก๊สขายก็ต่างหากนะไม่เกี่ยวกันฮะเราไม่ได้เอามาปนกันนะครับ ของเราว่าโอเคหรือเปล่าโอ้โหนี่แม็กซินยาวนะครับตัวนี้สุดยอดนะครับผม โอเคนะครับ ไม่มีรั่วนะครับเงียบกริบนะครับเสียงดีนะครับผมใส่ลูกกระสุนนิดหน่อยเนาะ ทดสอบให้ผ่านนะครับพอดีสินค้าทุกชิ้นนะฮะต้องผ่านการทดสอบถึงจะส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้างั้นก็จะไม่ อาจจะ ไม่ทำงานก็ได้นะครับมีปัญหาแก๊สคู่เลยนะโอเคครับผมมาเลยครับตามมาครับ ทดสอบเลยครับผม ดีเลยครับ นะครับขึ้นสไลด์นะฮะนี่จะเป็นศูนย์ออปติกสวยงามมากนะฮะเห็นชัดมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นแบบคล้ายๆสไตล์ฮะกับปลาเนาะถ้าขึ้นนกละคือเงี้ยล็อกทั้งสองข้างนะฮะ เนี่ยคือจะยิงไม่ได้นะครับผม ให้บีบแล้วออกยิงไม่ได้นะครับโอเคนะครับ โอ้รุ่นนี้มันรุ่นแต่งนะฮะเนี่ยสุดยอด ความแรงโอ้โห แรงมากนะครับกระเด้งมาเลยนะฮะ โอ้โหค้างสไลด์สุดยอดนะครับผมจะจัดส่งให้เลยครับ โอ้โหรุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับเป็นยิงแบบแข่งขันได้สบายมากแม่นเลยนะครับผม สุดยอดจริงๆฮะก็ สนใจทักมานะครับผม ก็เรามีเราจัดส่งให้นะครับก็ถูกใจรุ่นไหนแคปหน้าจอสอบถามก่อนก็ได้ถ้าสั่งซื้อเราจัดส่งทันทีไม่ต้องห่วงนะครับสินค้าเราส่งแน่นอนไม่มีโกงครับผมไปแชร์ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ